สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรทัยแก้วโสนด
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมวิไลกิ่งเพชรค่ะ
ดิฉันนางสาวณัฐมน ทิติสุ
ดิฉันนางสาวสรัญญาเพิ่มสิน
ดิฉันนางสาวมงกุฎพรสวนคร ระดับชั้นปวส 1/1 แผนกวิชาการบัญชี วันนี้จะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอนโดยผู้เรียนวิชาทักษะภาษาไทย เรื่องการเขียนบันทึกค่ะ ความหมายของการเขียนบันทึก การเขียนบันทึกหมายถึงการเขียนข้อความสั้นๆ เพื่อแจ้งข่าวสารหรือติดต่องานแบบกึ่งทางการ หรือไม่เป็นทางการนัก อาจใช้รูปแบบที่กำหนดไว้หรือไม่มีรูปแบบที่กำหนดแน่นอนก็ได้ การเขียนบันทึกสามารถเขียนได้ 3 ทางดังนี้ 1. เขียนบันทึกจากการฟัง 2. เขียนบันทึกจากการอ่าน 3. เขียนบันทึกจากเหตุการณ์หรือประสบการณ์
หลักการเขียนบันทึก การเขียนบันทึกที่มีคุณภาพควรใช้หลักสำคัญดังต่อไปนี้ 1. เขียนบันทึกตามข้อเท็จจริงและมีความถูกต้องชัดเจน 2. บอกแหล่งที่มาของข้อมูล วันเดือนปี ที่จดบันทึก 3. เขียนบันทึกให้มีระเบียบ อ่านง่าย เรียงลำดับเนื้อหาอย่างเป็นระบบ 4. ใช้เครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ต่างๆ แทนข้อความบางอย่างเพื่อให้สามารถเขียนบันทึกได้รวดเร็วขึ้น
ส่วนประกอบของการเขียนบันทึก 1. คำขึ้นต้นบันทึก ส่วนมากจะใช้คำขึ้นต้นเช่นเดียวกับการเขียนหนังสือโดยทั่วไปซึ่งมักขึ้นต้นด้วยชื่อบุคคลหรือตำแหน่ง เช่น เรียนคุณสุดากลิ่นจันหอม 2. การเขียนข้อความ การใช้ภาษามีข้อควรคำนึงถึงดังนี้ 2.1 ควรใช้ถ้อยคำที่สั้นๆ กะทัดรัด ชัดเจน แสดงจุดประสงค์ที่ต้องการติดต่อกับเจ้าหน้าที่ 2.2 ควรใช้ถ้อยคำที่เหมาะสมกับบุคคลที่ติดต่อด้วย 3. การลงท้ายบันทึก นิยมลงท้ายด้วยชื่อนามสกุลตัวบรรจง ตามด้วยวันเดือนพ.ศ. และอาจลงท้ายเวลากำกับไว้ด้วย
รูปแบบของการเขียนบันทึก 1. การเขียนโดยใช้นามบัตร มักใช้ในโอกาสที่ผู้ต้องการจะติดต่อด้วยไม่อยู่ นิยมเขียนข้อความที่ต้องการให้ผู้รับทราบไว้ด้านหลังนามบัตร ซึ่งนามบัตรจะช่วยให้ผู้รับทราบว่าใครเป็นผู้มาติดต่อ และจะติดต่อกลับไปได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏในนามบัตร 2. การเขียนโดยใช้จดหมาย นิยมใช้เขียนเป็นจดหมายขนาดสั้น มักใช้กับบุคคลที่มีความคุ้นเคยกัน นิยมเรียกว่าจดหมายน้อย 3. บันทึกโดยใช้แบบฟอร์มรับโทรศัพท์ โอกาสที่ใช้บันทึก มักเป็นในกรณีที่มีผู้โทรศัพท์เข้ามา แต่ผู้ที่ต้องการพูดด้วยไม่อยู่ ผู้รับโทรศัพท์จำเป็นต้องให้ฝากข้อความไว้ แล้วบันทึกลงแบบฟอร์มรับโทรศัพท์ 4. บันทึกโดยใช้กระดาษบันทึกขนาดสั้น โอกาสที่ใช้มักใช้ในการติดต่องานและแจ้งข่าวสาร หรือใช้ตอบรับการรับของเพื่อเป็นหลักฐานด้วยข้อความอย่างสั้นๆ 5. บันทึกโดยใช้ใบช่วยความจำ โอกาสที่ใช้มักเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องติดต่อ หรือดำเนินการให้เรียบร้อย แต่ในขณะนั้นยังมีภารกิจหรือหน้าที่อื่นที่ต้องทำ ไม่สะดวกติดต่อ จึงต้องเขียนบันทึกเพื่อเตือนความจำของตัวเอง 6. บันทึกโดยใช้กระดาษบันทึกข้อความ โอกาสที่ใช้มักใช้ในการติดต่อสื่อสารภายในองค์กร หรือหน่วยงานเดียวกัน กระดาษที่ใช้ต้องเป็นกระดาษบันทึกข้อความที่มีตัวครุฑสูง 1.5 เซนติเมตร
วิธีเขียนบันทึก วิธีเขียนบันทึกสามารถทำได้หลายวิธีตามจุดมุ่งหมายของผู้ที่จะเขียนบันทึก โดยทั่วไปจะมีวิธีปฏิบัติดังนี้ 1. เขียนบันทึกเฉพาะสาระสำคัญของเรื่องที่ได้อ่าน ได้ฟัง หรือพบเห็นด้วยตนเอง 2. เขียนข้อความสำคัญที่เป็นคำพูด หลักฐาน หรือคำกล่าวอ้างอิงตามจริงให้ครบถ้วน 3. คัดลอกข้อความสำคัญตอนใดตอนหนึ่งจากเอกสารเพื่อเก็บไว้ใช้อ้างอิงให้ตรงกับต้นฉบับทุกประการ 4. เขียนบันทึกข้อสังเกต ข้อเสนอแนะ หรือความเห็นเพิ่มเติมไว้ตามความเหมาะสม